สวัสดีครับ อยู่กับผมสตีฟ ฐิติวัสส์ ทองอ่อนนะครับผมในคลิปนี้นะครับผมก็จะมารีวิวนะครับ หนังสือรวมโน้ตพิณนะครับหกลายชุดที่ ยี่สิบ นะครับก็ เดินทางมาถึงชุดที่ ยี่สิบ แล้วนะครับของหนังสือรวมโน้ตพิณนะครับผมก็ขอบคุณนะครับทุกคนนะครับที่ให้การสนับสนุนนะครับทั้งการดูคลิปจาก YouTube นะครับแล้วก็การสั่งซื้อหนังสือนะครับไม่ว่าจะเป็นรูปแบบเล่มนะครับหรือว่าเป็นแบบไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับผมก็อ่ะมาดูกันนะครับในชุดที่ ยี่สิบ นี้นะครับหกลายนะครับประกอบด้วยลายอะไรบ้างนะครับก็จะมีเพลงพรปีใหม่นะครับเป็นเพลงพระราชนิพนธ์นะครับของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ มีลายโปงลางแบบที่สองนะครับ ลายเซิ้งดำนานะครับแล้วก็ อันที่สี่นะครับเป็นยาวพิณลายแห่ ปูไทยลำเพลินนะครับอยู่หน้าที่สามนะครับแล้วก็เพลงอีสานพัดถิ่นนะครับของอาจารย์ป๊อกกี้สินชัยนะครับแล้วก็ลายเซิ้งบั้งไฟนะครับทางอาจารย์อาทิตย์กระจ่างศรีนะครับอยู่หน้าที่แปดนะครับผม ชุดนี้นะครับก็ ราคานะครับราคานะครับเป็นหนังสือนะครับเป็นเล่มนะครับราคานะครับอยู่ที่ สามร้อยบาทนะครับเป็นเล่มสามร้อยบาทนะครับ เป็น พี ดี เอฟ นะครับ เป็น พี ดี เอฟ นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ไฟล์ พี ดี เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ก็ ตอนนี้นะครับเป็นเล่มนะครับยังอ่าไม่ได้พิมพ์นะครับเดี๋ยวให้อ่าคนที่สนใจนะครับ Pre Order นะครับโดยจะให้ราคาอยู่ที่นะครับ อ่า เล่มละนะครับ สองร้อยห้าสิบนะครับเป็น Pre Order นะครับ Pre Order นะครับสองร้อยห้าสิบบาทนะครับท่านไหนสนใจนะครับในราคา Pre Order นี้นะครับ สามารถที่จะ สั่งซื้อได้นะครับผมแอดไลน์หรือว่าทัก Facebook มาก็ได้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ติดต่อไว้ที่ด้านล่างนะครับผมส่วนไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับ คนไหนที่สนใจนะครับแล้วก็ซื้อภายในเดือนนี้นะครับ ภายในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับให้ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับผม ซึ่งซื้อเล่มนะครับจะแถมไฟล์ พี ดี เอฟ ด้วยนะครับแถมไฟล์ พี ดี เอฟ ด้วยนะครับ แล้วก็ในไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับก็จะมีอ่ะ Google Drive ให้นะครับ อ่ะ Google Drive ให้นะครับ อ่ะนะครับ เราสามารถที่จะดาวน์โหลดตัวอย่างการเล่นคลิปสอนแล้วก็ซาวซ้อมให้นะครับเดี๋ยวผมจะลองอ่ะเปิดไฟล์ Google Drive ให้ดูนะครับอ่ะนี่นะครับ จะเป็นไฟล์อ่ะยี่สิบรวมโน้ตพิณนะครับหกลายชุดที่ยี่สิบนี่ครับ ก็จะมีไฟล์นะครับมีมีมีไฟล์ให้แบบนี้นะครับท่านที่ซื้อหนังสือไปแล้วก็ซื้อไฟล์ พี ดี เอฟ ไปนะครับจะได้ลิงก์นี้นะครับก็เข้ามานะครับเจอคำว่า พี ดี เอฟ นะครับก็จะคือจะเป็นไฟล์ไฟล์หนังสือไฟล์ลายต่างๆที่แยกมานะครับ ไฟล์หนังสือก็เหมือนที่ผมเปิดเลยนะครับตัวนี้ รวมโน้ตพิณนะครับหกลายชุดที่ยี่สิบนะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ แล้วก็อ่ะถ้าเป็นหนึ่งนะครับก็คือเพลงที่หนึ่งของลายนะครับก็จะมีคลิปสอน คลิปบรรเลงนะครับแล้วก็ซาวซ้อมนะครับ นะครับอ่ะเต้ย อ่ะลายโปงลางนะครับก็มีเหมือนกันนะครับโปงลาง ซึ่งดำนานะครับ นะครับถึงว่าเราจะดูการบรรเลงนะครับเราก็คลิกเข้ามานะครับสามารถที่จะดูได้เลยนะครับ การดูผ่าน Google Drive บางทีมันอาจจะ ไม่ค่อยเสถียรเท่า YouTube นะครับเราอาจจะแนะนำให้ดาวน์โหลดนะครับ แนะนำเราอาจจะดาวน์โหลดก็ได้นะครับแตะตรงจุดสามจุดตรงนี้นะครับแล้วก็ ดาวน์โหลดนะครับคลิกดาวน์โหลดหรือว่าส่งสำเนาก็ได้ครับส่งสำเนามันก็จะ เด้งขึ้นไปนะครับให้เราบันทึกเป็นวิดีโออย่างนี้นะครับ แนะนำให้มีแอป Google Drive ในเครื่องก่อนนะครับหรือว่าถ้าเปิดใน พี ซี ก็เข้าเบราว์เซอร์ทั่วไปได้เลยนะครับหรือว่ายาวพินเหมือนกันนะครับ ก็จะมีคลิปสอนนะครับ อี พี หนึ่ง อี พี สอง นะครับ คลิปบรรเลงแล้วก็ซาวซ้อมนะครับจะมี pattern นี้ไปเลยครับ ลายอีสานพัดถิ่นเหมือนกันนะครับก็มีคลิปบรรเลงนะครับ คลิปบรรเลงนะครับอ่านะครับ โอเคนะฮะ ลายเซิร์ฟบั้งไฟนะครับก็มีนะครับเดี๋ยวลองกลับไปดูที่ พี ดี เอฟ กันนะครับผมก็เดี๋ยวจะลองให้อ่าดูโน้ตนะครับลักษณะโน้ตนะครับก็เหมือนเดิมนะครับก็มีตัวโน้ตนะครับตัวโน้ตโดเรมีฟาซอนให้นะครับเป็นโน้ตไทยในตารางแปดช่องนะครับแล้วก็มี สัญลักษณ์ ไอ อาร์ นะครับคือสัญลักษณ์เลข บอกมือแนะนำมือที่ใช้กดนะครับตัว I นะครับแทนนิ้วชี้นะครับ นิ้วชี้นะครับส่วนตัว R นะครับแทนนิ้วนางนะครับ แล้วก็ อีกตัวหนึ่งนะครับตัว M ตัว M นะครับให้ทายนะครับคือนิ้วกลางนะครับนิ้วกลาง โอเคนะฮะ M นิ้วกลางนะครับ ก็จะมี คิว อาร์ Code นะครับให้สแกนดูนะครับ ตัวอย่างการเล่นนะครับคลิปสอนแล้วก็ซาวซ้อมนะครับ สามารถที่จะสแกนดูได้นะครับ หรือว่าถ้าคนไหนที่เปิดไฟล์นะครับเราสามารถที่จะคลิกนะครับ คลิกดูตัวอย่างการเล่นแบบนี้ก็ได้ครับแตะเลยนะครับแล้วอ่ะแอปมันก็จะถามว่าเราจะต้องการที่จะเปิดลิงก์นี้ไหมครับถ้าว่าผมต้องการเปิดนะครับผมก็กดใช่ไป พอเรากดลิงก์มานะครับมันก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ก็จะมาเด้งมาที่ YouTube ของผมนะครับ อ่านะครับแล้วก็ รีดูได้นะครับ อืมนะครับอ่าถ้าอยากดูคลิปสอนนะครับคลิปสอนก็กดคลิกดูได้เลยนะฮะ ก็จะเด้งไปที่คลิปสอนนะครับ
เรามาเริ่มวรรคที่หนึ่งกันเลยนะ
นะครับก็มีคลิปสอนนะครับ
วรรคที่หนึ่งนะครับก็จะเป็น
โอเค หรือว่าซาวซ้อมนะครับอ่ะเราอยากซ้อมคลิกเพื่อซ้อมนะครับกดคลิกได้เลยหรือว่าจะสแกน คิว อาร์ Code ก็ได้นะครับ อ่า ก็จะลิงก์มานะครับตรงนี้ อ่ะโอเคนะครับ แล้วก็ลายโปงลางลายเซิร์งดำนานะครับอันนี้ หรือว่ายาวพินนะครับลายแห่ลายภูไทยนะครับ ลายภูไทยลายลำเพลินนะครับมีท่อนเกินท่อนอ่ะเล่นใส่กับดนตรีนะครับก็มีนะครับ อันนี้จะมีสองหน้านะครับลายนี้นะมีสองหน้า ต่อไปนะครับอ่ะ ยาวพินนะครับก็ นะครับก็จะมีเหมือนเดิมนะครับมีตัวอย่างการเล่นนะครับคลิปสอนแล้วก็ซาวซ้อมเหมือนเดิมนะครับ ลายอีสานพัดถิ่นเหมือนกันนะครับก็ มีสองหน้าเอ้ยสามหน้านะครับมีสามหน้านะครับตรงนี้นะ ก็มีตัวอย่างการเล่นคลิปสอนแล้วก็ซาวซ้อมให้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ลายเซิร์ฟบั้งไฟทางอาจารย์อาทิตย์กระจ่างศรีนะฮะอันนี้ก็มีบอกชาร์ตโน้ตด้วยนะครับ แล้วก็มี คิว อาร์ Code นะฮะตัวอย่างการเล่นคลิปสอนแล้วก็ซาวซ้อมนะครับ อันนี้ก็เป็น โน้ตนะครับ ตัวอย่างโน้ตนะครับมีสองหน้าด้วยกันนะ นะครับอันนี้ก็จบแล้วนะครับเป็นหลังปกนะครับก็จะมีเนื้อหาในเล่มนี้นะครับก็จะมีทั้งหมดอยู่ สิบหน้าด้วยกันนะครับผมเป็นขนาดเล็กนะครับผมสำหรับท่านไหนที่สนใจนะครับก็สามารถที่จะ pre-order ได้นะครับเป็นหนังสือนะครับราคาปกตินะครับอยู่ที่สามร้อยบาทนะครับให้ราคาพิเศษนะครับอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับสำหรับคนที่ pre-order นะครับในเดือนนี้เท่านั้นนะครับส่วนเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับผมราคาปกตินะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับแล้วก็ให้พิเศษนะครับสำหรับคนที่สั่งภายในเดือนนี้นะครับให้ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับจะแถมไฟล์ Google Drive นะครับให้สำหรับคนที่ซื้อเล่มแล้วก็ พี ดี เอฟ ด้วยนะครับผมสำหรับท่านไหนที่สนใจนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง เจ็ด สี่ สอง สาม เก้า เก้า นะครับผมขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับ